โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับ DreamerTV เช่นเคยนะครับ <coughs> ก็มีคน เอ่อ เดี๋ยว ก็มีคนไอ้นี่มาว่าไอ้นี่ยังไงอะสร้างปีกครับผม เดี๋ยวผมบอกนะครับนี่ แค่นี้แล้วก็ทำในนี้นี่ไงอันที่ผมทำเอาสักข่าวมองไม่เห็นเลย นี่ไง เอาต่อไม่ได้ นี่ อันในนี้มันจะต่อไม่ได้นะครับนี่ต้องในนี้นะ เอ่อเนี่ยตรงเนี้ย กดเข้าปุ๊บ อ่าเนื่องจากปีกมีแล้วนั้นเขียนปีกสองแล้วกันนะ วิธีทำก็ ง่ายๆฮะ นี่เอามาเยอะๆเลย เยอะๆทำไมได้แค่นี้เลย งานหลุด อืม ทำเร็วแล้วจะหลุด แค่นี้คงใช้ได้ ก็เลือกปีกตามต้องการเลยนะ จะว่าไปมันก็ยากอยู่นะครับ นี่มันสัญลักษณ์เคโลโลแล้วเฮ้ย อะไรวะ เอาไงดี เนี่ยสร้างอย่างนี้ เนี่ยสร้างในนี้เลยกัน จำไม่ค่อยได้ นี่นะ ฟึบ หนึ่งอย่างนี้ก็ได้ นี่ ถ้าเอาสีแดงกับสีแดงชนกันมันก็ได้นะฮะ ระวังไว้ด้วย พลาดขึ้นมานี่มีโอกาสทำใหม่หมดเลย รู้สึกปีกมันใหญ่ขึ้นยังไงไม่รู้นะ เหมือนไหมเนี่ย แป๊บเนอะ เอ้า ใครไปปิดกาลีน่าวะ เดี๋ยวมาแป๊บนะครับ มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้เจอจิ้งจก มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเข้ากาลีน่าไม่ได้ แป๊บนะครับ อืม มันก็ต่อขึ้นมาเลย นะ แตกต่างกันมากเลย ดู อย่าเอาไปใส่นะฮะ อาจติดกันได้ นี่แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนสักกันนะบ๊ายบายครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย